นะ เออจริงด้วยฝนตก เอาละตายซะ นี่ต้องเคลียร์มันก่อนนะ เออ เก็บไว้แล้วนะ เอาผู้ช่วยเอายืนก็นุ่งเฉยเลย เอาผู้ช่วยหายวะเธอเอา มันเขาจะเด้งออกมั้งไม่เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้อ่ะประเด็นคือเราฝนต่อดีกว่าเราไม่สามารถออกได้อะ เราไม่มีที่ล่อมาดิ อืมมันจะมีตัวอะไรไหมอะ ไม่มีแหละ เราขุดนี่ตังเพิ่มอาณาเขตแล้วอาณาเขต อาณาเขต อืม คือข้างหน้ามีไม้อะทุกคน มีไม้อะ เราจะขุด มันจะทำยังไงดีเอาเข้ามาแล้วฮะ โอเคหายไปไหนมาเนี่ยเมื่อกี้ หายไปไหนอะ โอ้ละโอเค อืมอึ๊บ อุ้ยอุ้ย อึ๊บ อุ้ยเจ็บเจ็บ ฝนเหรอเออน่าเป็นฝนนะ กินก่อนกินก่อน ต้องรอไม่หิวก่อนนะ ดูดิฝนยังเป็นสีเขียวจะตกมาเป็นสีมันมุมสีสีฟ้าวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยอุ้ย ใครตีอ่ะ ไม่น่าใช่ผู้ช่วยแล้วแหละใต้ทางนี้ เฮ้ยโดนตีนิดเดียวคือนู่นแล้วอ่ะทุกคนเราต้องกินไปรังสรังสีแล้วแหละ เออติดติดหิวเออโอ้โหมากินปุ๊บหิวปั๊บเลยเหรอนี่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไงวะเนี่ย เออการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เฮ้ยเนื้อตรงนี้มันติดกำลังสีอ้ายเออปวดท้อง กินกินกิน เพื่อเอาชีวิตรอดผมต้องกิน กินต่อกินต่อ ยื้อไว้ยื้อไว้ นึกว่าหลอดหลอด ฝนมันตกฝนมันหยุดตกตอนไหนวะเนี่ย โอ้ ตอนนี้ต้นไม้อยู่อยู่แค่เอื้อมอะคุณอยู่แค่เอื้อมแต่กลับลงไปไม่ได้ โอ้โห เราต้องหาวิธีแล้วแหละ ยำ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 โอเค ต้องหาวิธีไป อย่างนั้นเราก็ติดไงกับตรงนี้แหละ เนี่ยเราตกที่สูงมันเป็นไรแฮะ เฮ้ยนี่เราเหนือมนุษย์มากเอ้ย มันก็ไม่เหนือมนุษย์นี่หว่า ก็ตกก็เจ็บเหมือนกันนะ โอ้โหดูอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมโอเค ดูตรงนี้ใช่ไหมที่ตัดไม้โอเคโอเค จะเลื่อนเข้าไปเราต้องให้ดึบเข้าไป กระดึบเข้าไปนะต้องดึบดึบเข้าไป โอเคที่ผมโอ้ยตกใจแล้วก็ขึ้นทะลุ เนื้อผมขุดขุดทะลุไปแล้วทุกคนเมื่อกี้อุ้ยอะไรวะเนี่ย บั๊กเฉยเลย ยังไม่ถึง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  ตอนนี้ยังไม่ถึงยังนะ ต้องใช้อีกนิดหน่อยก็เดือบไปอีกหน่อย โอเคโอเคโอเค โอเค มันจะได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็เอาบล็อกดินตั้งไว้ มันตั้งไม่ได้วะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก มันเหล็กแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวนะตัวอะไรกันทุกคนเห็นไหมเฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะเมื่อกี้ อืมน่าสงสัย โอ้ยอย่าปิดสิไม่เอานะ โอ้สภาพดูไม่ได้เลย ละต้องกระตึ๊บไปกระดึ๊บเข้าไป โอเคโอเคโอเคกันนะ โอ้ยโคตรมืดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว จะมืดเกินไปแล้ว โอเคเรา เออ มันจะสูงพอแล้วมั้ง แต่ว่าเราจะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง ว่าซอมบี้มันจะไปหมดหรือยังนะ ไอโยผู้ช่วยตอนนี้เรามีเราได้มีไม้แล้ว มีแค่ประมาณสามก้อนแหละอุ้ยขุดอะไรเนี่ย โอ้โหช่วยขุดอะไรไปเยอะเหลือเกิน คุณลุง ผู้ช่วยไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหลึกอ่ะผู้ช่วยเนี่ยขุดเป็นเองมานะ เฮ้ยแร่อะไรวะเนี่ย อืม เหล็กเหรอ แร่เหล็กเหรอหรือทองอ่ะทุกคน นี่แร่อะไรวะเนี่ย หรือดินเออผมว่าอ๋อไม่ใช่แร่แล้วก็แร่วะนะมันคือไอ้ที่ทำอะไรนะ โอ้อะไรนะจำไม่ได้ ที่แบบเอาไว้ทำไฟก่อนนะ เออนั่นแหละ ไปดูก่อนนะสวิตมันมาหรือยัง ตอนนี้ฝนก็เออตกอยู่นะ มันตกอยู่เราทำอะไรไม่ได้ทีนะเนี่ย ขุดก่อนก่อน เกะกะจริงๆก่อนจะขึ้นขึ้นยากนะเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ฝนกรดน่ากลัวจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวดาบตีเลยใครมันไปฝนกรดวะเนี่ย เฮ้ยไม้ไม่เก็บทีวะเนี่ยเฮ้ยไม้ไม่เก็บได้ไงวะ เฮ้ยมีไก่เลย โอ้โห กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน อืมโอเคโอเค เฮ้ เจ้าน่ะปาไม่ได้สินะ อุ้ยงูเหรอทุกคน ตอนนี้เรามาดูกันว่าอะไรอะไรซอมบี้ตายก่อน ตายตายอย่าเข้ามา แล้วข้างๆก็มีนี่หว่าทุกคน เฮ้ยข้างๆมีต้นไม้หนึ่งต้น อืม เดี๋ยวใครกินทีหลังนะ เมื่อกี้ผมยังมีเมื่อกี้ผมเสร็จสองตัวนะมันต้องเข้าบ้านแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้มันมีตัวอะไรผ่านอยู่ ผมได้ยินเสียงนี่ไง ตรงนี้ จุ๊บจุ๊บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ต้นต้นสวนสวนเกือบแตก ต้องกินแล้วแหละวะนะถึงมันจะติดสนะติดพิษก็เถอะแต่เราก็ต้องกิน โอ้ยเปิดตั้ง โอเคได้แล้ว กินกินกิน อ๋ออร่อยเอาละผู้ช่วยเดี๋ยวมาให้มาก่อนแล้วกัน อืมเริ่มจะขุดทางนี้เลยนะทางนี้ เมื่อมันไม่ไรเนี่ยคนนะ มันก็ไม่ไหลแฮะเราก็ขุดตรงไปเลย ข้ามฟากทะเลไปเลย ข้ามไปเลยทะเลเนี่ยแล้วไม่ต้องสน นี่นี่ว่าต้องต้องดูเนี่ยแล้วทะเลนี่แหละขุดไปขนาดนี้ อืมอืม ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเออเราอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยทางที่ผมลงมาเนี่ยสมมติว่าผมตายเนี่ยเราจะไปเกิดไหนอะประมาณตรงนู้นอะ เออก็ตรงนู้นแหละ เออแล้วค้ามดื่มไปนะทุกคนแล้วเรือมันจะมันจะนั่งไหมเนี่ย มันจะนั่งเรือได้ไหมทุกคน โคตรมืดอะ ดูดู โคตรมืดอะอ่ามืดมากดูดิน่ากลัวนะเนี่ยมันมืดขนาดเนี้ยมีตัวอะไรมานะ ไม่มีกล่องแล้วเนี่ย โอ้โหมีกล่องพร้อมเพียบเพียง เก็บไปแล้วก่อนแล้วกัน ทอดทั้งสิบเอ็ดอันนะทุกคน ดูดิผมมีเออ ดูนี่นี่ เราเก็บไปหมดเดี๋ยวผมตายเอาซะละก่อน เอาเดี๋ยวเอาดาบไปแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาดินไปก่อนนะดินเนี่ยเราต้องใช้ไม่งั้นเราแตกแน่ อึ๊บอึ๊บ อุ๊ยเจ็บอีกแล้วอ่ะนี่มันดูดเนี่ยคนนะสะเก็ดเออ เออเออน้ำเนี่ย อู้มันดูดได้ไงวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย นี่ขอล่วงนี่ก่อน เอาไว้ไปเผื่อตั้งอะไรไม่เนี่ย บอกว่าไม่เจอไอ้ตัวเบ้งอะนะถ้าเจอปุ๊บโอ้ยน่ากลัว ตัวโคตรใหญ่ตีสีหลอดนะโอ้โหคือโดนผมคือวันช็อตเลย ผมแตกแน่ ผมตั้งนี่ไปก่อนไม่งั้นรู้แน่นอน ไปละ ตกใจนึกตัวอะไรวะนะ เราต้อง ตั้งบล็อกไว้ ตั้งไป โอ้โห ปิดไว้เลยโอเคโอเค โอ้โหดูดิอาณาเขตแน่นหนามากโคตรแน่นหนา